กันได้ทั้งผู้ให้และผู้รับเพื่อผูกไมตรีกันด้วย 2. ศีลไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล คือการสำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยตามขนบธรรมเนียมหรือประเพณีที่ประพฤติปฏิบัติ ที่ดีงามเกี่ยวกับมารยาท มารยาทนี้เป็นตัวศีล บุคคลที่ไม่มีมารยาทดีเขาก็รู้ว่าบุคคลนี้ไม่มีศีล ไม่มีมารยาทและก็ประพฤติปฏิบัติเบียดเบียนบุคคลอื่น ก็ยิ่งชั่วร้ายซ้ำเข้าไปอีก ฉะนั้นกิริยาวาจาเป็นเครื่องแสดงออกถึงความดีความชั่วในตัวบุคคลนั้น ศีลที่ท่านรักษาจะเป็นศีล5ก็ได้ศีล8ก็ได้ศีล10หรือศีล227ซึ่งเป็นของพระภิกษุที่รักษา ตามกำลังจิตของเราที่จะพอรักษาได้ หรือประพฤติปฏิบัติได้ก็ทำให้ได้ไปตามนั้น อย่างศีลห้าที่ได้รณรงค์กันอยู่ในปัจจุบันนี้คือ ข้อแรกเราไม่ฆ่าสัตว์ เราต้องมีความเมตตากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย สองเราไม่ลักทรัพย์ เราต้องมีสัมมาอาชีพเลี้ยงชีพโดยสุจริตธรรม สามเราไม่ประพฤติผิดในกาม เราต้องมีสัจจะซื่อสัตย์ต่อคู่ครองของตน สี่เราไม่พูดเท็จ ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด เราต้องมีสัจจะ ที่จะแสดงความจริงใจทางด้านวาจา คือให้เป็นที่เชื่อถือได้ ห้าเราไม่ดื่มสุรา และเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเราต้องมีสติระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวเป็นเครื่องคุ้มครอง เมื่อเรามีศีลห้ามีคุณธรรมทั้งห้ากำกับอยู่กับศีลทุกข้ออย่างนี้แล้ว เรียกว่าเรามีมนุษยธรรม คือ ธรรมสำหรับมนุษย์ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติกันให้โลกอยู่เย็นเป็นสุข ฉะนั้นเราต้องประพฤติปฏิบัติรักษาให้ดี การรักษาศีลนี้ต้องระมัดระวังอย่าให้ผิดพลาดท่านบอกว่า ให้เหมือนนกต้อยตีวิตที่รักษาฟองไข่ หรือว่า คนที่มีตาข้างเดียวและอีก ข้างหนึ่งไม่บอด ก็พยายามระมัดระวังตาที่ดีอย่าให้มันบอบช้ำเข้าไปอีก เหมือนนกยูงที่รักษาแววหางของมัน ต้องมีความรักต่อศีล ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วศีลจะไม่ด่างไม่พร้อยฉะนั้น ต้องตั้งใจเบื้องต้น เรารักษาศีลเหมือนกับว่าเราปลูกต้นไม้ เบื้องแรกเราก็ขุดหลุมพรมดินให้ดีเอาต้นไม้ ลงรดน้ำใส่ปุ๋ยคอยดูแลอยู่เสมอเอาใจใส่จนต้นไม้นั้นมันเลี้ยงตัวเองได้ มันก็ให้ร่มเงา เราก็สบายใจ แล้วต้นไม้ก็ให้ดอกให้ผลมีลูกออกมา มันก็เลี้ยงเจ้าของ มันก็เลี้ยงเจ้าของที่เลี้ยงมันให้ผลแก่เจ้าของ ฉะนั้นเจ้าของสวน ก็จะมีผลไม้มีผัก รับประทานฉันใดก็ฉันนั้นการรักษาศีลในเบื้องต้น เราก็ต้องระมัดระวังมาก พอรักษาไปได้ดีแล้วศีลก็จะอยู่กับเนื้อกับตัวเรา เราเรียกกันว่าศีลจะรักษาเรา ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทำให้ปราศจากเวรภัยถึงจะมีคนจองล้างจองขวาน ภูตผีมาเบียดเบียนก็ทำอะไรไม่ได้ ทำให้ปราศจาก ความทุกข์อยู่เย็นเป็นสุขท้ายศีลก็มีคำว่าสีเลนะสุคติงยันติ จะมีสุข ได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะมีโภคทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติจะดับทุกข์ดับร้อนได้ก็ต้องอาศัยศีล หรือจะไป พระนิพพานได้ก็ต้องอาศัยศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุนั้น จงชำระศีลให้บริสุทธิ์ผุดผ่องดังนี้ จึงเรียกว่าศีลไมย ส่วนอันที่สามภาวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา คำว่าภาวนาคือ ทำจิตใจของเราไม่ให้ตกต่ำไม่ให้ไหลไปสู่ความชั่ว เราเรียกว่าบำเพ็ญจิตตภาวนา แม้เรายกมือขึ้นไหว้พระจบครั้งแรกหรือครั้งสองครั้งสาม เราก็ภาวนาในใจนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จิตของเราก็บริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ เรียกว่าจิตของเราได้ภาวนาแล้วแม้ในระยะการสั้นๆเพียงแค่นั้นจิตเราก็เป็นบุญแล้ว การทำจิตใจของเราไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลง จิตนั้นจะผ่องใสบริสุทธิ์ เอิบอิ่มอยู่เป็นนิจ เราเรียกกันว่าจิตภาวนา เช่นเดียวกันแม้บุคคลที่มา นั่งสมาธิอบรมจิตหายใจเข้าออกพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็เช่นเดียวกัน คือเป็นการภาวนา นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น นี่เรียกว่ารูปแบบแต่ความจริงแล้วอยู่ที่จิตทั้งหมด ถ้าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอย่าให้จิตไปในที่อื่นให้อยู่กับเนื้อกับตัวคือ อย่าปล่อยให้จิตไหลไปสู่อำนาจสิ่งอื่นก็คือ ภาวนาเช่นเดียวกัน คือให้จิตของเราอยู่กับเนื้อกับตัว อย่าให้จิตนี้อย่าให้โลภอย่าให้โกรธอย่าให้หลงคือทำจิตให้เป็นบุญ แล้วการภาวนานี้คือการทำบุญด้วยใจ ทำจิตใจให้เป็นบุญนั่นเองฉะนั้นก็ควรที่จะสนใจให้มาก เพราะบุญกุศลที่เกิดขึ้นจากจิต เพราะถ้าจิตไม่เป็นบุญแล้วเราจะแผ่บุญกุศลนี้ไปให้ใครก็แผ่ไปไม่ได้ ไม่มีสิ่งใดจะให้เขาอย่างเราจะพูดออกไปว่า ฉันจะให้สิ่งนี้แก่คุณ แต่เมื่อเขามารับของที่จะให้มันไม่มี พูดเฉพาะปากอย่างนี้ก็เป็นการพูดเท็จต่อวิญญาณทั้งหลายที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศล ฉะนั้นจึงทำจิตใจของเราให้เป็นบุญให้ได้แล้วเราจะแผ่บุญกุศลนี้ให้ไปไม่รู้จักหมดรู้จักสิ้น การทำบุญแต่ละครั้ง อย่าไปหวงแหนว่าใครจะมาแย่งบุญของเราไป ให้เราร่วมด้วยก็ดี บุญกุศลนี้ไม่ได้หมดไปจากใคร ใครทำใครได้ อย่างเรามีประทีปดวงหนึ่ง มีแสงสว่างโชติช่วง เพื่อนจะมาขอร่วมด้วยขอจุดด้วยเราก็ให้ เขาไปให้เขาจุดได้ด้วย ดวงไฟแสงสว่างของเราไม่ได้ลดน้อยถอยลง ยังคงอยู่เหมือนเดิม บุญกุศลที่เราให้ไปไม่ได้หมดไปไหนแต่อยู่กับเราเหมือนเดิม ให้มีน้ำใจกว้างขวางเช่นนี้เรียกว่าก็เพื่อประสานน้ำใจแก่บุคคลอื่น เพื่อเป็นบุญกุศล ที่เราไม่ตระหนี่ความดีต่างๆคนที่มาขออนุโมทนาบุญก็เช่นเดียวกัน เขายินดีกับเราเขายกย่องเราพอยินดีด้วยที่เรามาทำบุญทำกุศล เราควรจะแผ่บุญกุศลให้แก่เขาไปด้วย ควรจะอนุโมทนาบุญกุศลนี้ด้วยเขาจะได้รับว่าสาธุ ด้วยความเต็มใจที่เรียกว่า เป็นภาวนาใหม่ทั้งหมดคือบุญเกิดจากการภาวนา ภาวนามีสองอย่างก็คือหนึ่งสมถะภาวนาคือ จิตใจเพ่งอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งกระทั่งจิตนี้หนักแน่นมั่นคง จะเอาพุทโธหรือลมหายใจเข้าออกมาระลึกนึกอยู่ภายในใจจนจิตใจสงบนิ่งเรียกว่าสมถะภาวนา สองวิปัสสนาภาวนา วิปัสสนา นี้ต้องอาศัยปัญญามาเพ่งรูปเพ่งนามรูปนามหรือขันธ์ห้า เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาฉะนั้น เมื่อเราเพ่งแล้วพิจารณา แล้วให้เห็นว่าขันธ์ห้าเกิดดับเกิดดับตั้งอยู่ดับไป คือตัวอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง คือทั้งเป็นทุกข์และหาตัวตนสิ่งใดที่จะห้ามปรามได้ไม่มี ไม่อยู่ในอำนาจของใครทั้งหมด อย่าแก่มันอย่าแก่อย่าเจ็บมันก็เจ็บอย่าตายมันก็ตายเรียกว่าไม่เชื่อฟังเมื่อเป็นดังนี้แล้ว ทำอย่างไรท่านให้ปล่อยวาง ถ้าเราปล่อยวางได้เราก็จะมีความสุขได้ ถ้าเราปล่อยวางได้น้อยก็มีความสุขน้อย ถ้าปล่อยวางได้มากก็มีความสุขมากฉะนั้น เราต้องรู้จักผ่อนผันอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ถือว่ากายนี้อย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรกับมันมากมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ จึงให้พิจารณาว่ากายนี้มันเป็นเพียงสักว่ากายเท่านั้นเองไม่ใช่ บุคคลตัวเราตัวเขา เวทนาคือการที่จิตเราเสวยอารมณ์สุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์เฉยๆบ้าง ท่านเรียกว่าเวทนา อย่าไปจริงจังกับเวทนาเหล่านั้น ให้ถือสักว่าเวทนาเช่นเดียวกัน มันเกิดขึ้นตั้งอยู่มันก็ดับไป จิตของเราก็เช่นเดียวกัน จิตนี้มีทั้งดีทั้งชั่วทั้งสูงทั้งต่ำอยู่ที่อำนาจจิตทั้งหมด ให้ถือว่า จิตนั้นอย่าไปโกรธจิตของตัวเองพยายามหัดปล่อยวางช่างมันเถอะ มันคือจิตมันเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นฝ่ายดีเป็นกุศลธรรม ฝ่ายไม่ดีเป็น อกุศลธรรม ก็สักว่าธรรมคือให้ปล่อยวางอย่าไปยึดมั่น อย่าไปถือมั่นนี่คือวิปัสสนากรรมฐาน ให้เห็นความเกิดดับว่าสิ่งใดเกิดสิ่งใดดับ ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไม่มี คือแสดงให้เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เท่าเทียบกันทั้งหมดถ้าเราเจริญวิปัสสนาอย่างนี้แล้วเราก็จะไม่โกรธเคืองบุคคลอื่น คือใช้ปัญญามาพิจารณาให้เห็นว่ามันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ มันก็ดับไปอย่างที่ตัวอาตมา ที่มานั่งบนธรรมาสน์นี้ก็แสดง ให้เห็นญาติโยมว่าอาตมาก็ แก่เจ็บและก็ตายเหมือนกับ ท่านทั้งหลาย เรามาแสดงความเป็นอนิจจังซึ่งกันและกันให้ปรากฏเห็นกันอยู่ทุกเช้าทุกเย็นแต่เราไม่ได้คิดเท่านั้นเองว่านี่คือความไม่เที่ยง เพราะน้อยคนนักที่จะทำใจกับสิ่งนี้ได้ นี่คือความทุกข์นี่คือความเป็นอนัตตาคือมันมีอยู่แล้วในสังขาร ทั้งหลายทั้งปวงเป็นอย่างนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้ว แต่เราก็ยังปล่อยวางไม่ได้ ฉะนั้น วันนี้ ที่ได้อธิบายธรรมะ การ